ต่อตรงไหนคะ
หวัง ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ เอากดแน่นได้เลยครับ
ตุ่ม
เก่งมากต่อไปอันนี้ครับ กี่อันคะ
สองครับ
ครับเอาหาตรงไหนเอ่ยสวยยังคะ
เจ็ด
You got it โอเค เอาตรงไหนอีกคะ
โอ้ตรงนี้ ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
ตุ้ม ก็ ตึม ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ตุ้มตุ้ม
ยิ้มหน่อย
สองครับแม่สอง
ครับเอาตรงไหนเอ่ย
ข้างหลังครับ
ครับว้าว โอ้โห
หนึ่งอัน
อือหือเย้ อือหือเก่งมากใส่ตรงไหนต่อ เอากดลงไปเลยแน่นๆใช่ไหม อืมเยี่ยมมาก อือหือ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อืม โอ้โห